FC นะที่เราปิดเสียงเพราะว่าทางวัดเปิดเพลงลิขสิทธิ์เนาะนะครับ จะเห็นว่าทุกช่องก็ที่ไลฟ์สดไม่มีใครเปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงหมดทุกคนทุกช่องนะฮะเพราะว่าที่วัดเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็ต้องขออภัยนะฮะที่การรับชมอาจจะดูไม่สะดุดไม่ลื่นไหลนะครับ ทางวัดเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะฮะหลายเพลงเลยทีเดียวยาวๆติดต่อกันนะฮะก็เลยต้องปิด นะปิดเสียงไว้นะครับผมนะครับ เอา FC มา FC ตัวน้อย
สั่งมันได้ย้ายจะถอดเสื้อ
นั่น นั่น FC ตัวยง FC ตัวยงนะฮะ FC ตัวยงนะครับ
รูปให้หน่อย
เมื่อกี้นะฮะ FC ตัวน้อยนะฮะเป็น FC จาก TikTok นะฮะ คือเด็กสมัยนี้นะฮะเนาะเขาจะเล่น TikTok นะครับ แล้วคลิปลุงพลตอนนี้นะใน TikTok กระแสมาแรงมากนะฮะ หลายช่องที่เอาคลิปลุงพลไปลงนะคนดูหลักแสนหลักล้านแทบจะทุกคลิปเลยนะครับ นะก็เลยทำให้ณนาทีนี้นะฮะลุงพลป้าแตนนั้นกลับมาเป็นไวรัลนะฮะดังอยู่ใน TikTok นะฮะอีกวาระหนึ่งนะฮะหลังจากที่ นะมันเงียบๆไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเป็นต้นมานะช่วงนี้นะครับ กระแสไวรัลนะครับ ลุงพลป้าแตนนะฮะใน TikTok ดังมากนะฮะ ก็เลยทำให้เด็ก ๆ ที่เขาเล่น TikTok เขารู้จักลุงพลป้าแตนนะฮะคือบางคนเขาอาจจะไม่เคยดูข่าวนะครับไม่ได้ติดตาม YouTube นะฮะแต่เขารู้จัก TikTok นะฮะแต่เขาเล่น TikTok นะฮะเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหมทุกคนดูนะครับ โอ้โห ดู FC ลุงพลป้าแตนนะครับ ดู FC น่ารักมากเลยนะฮะ